ชาวอำเภอแม่สอดพร้อมใจกันบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรค่ะ
ที่บริเวณ นิสสัน M1 อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุล นายอำเภอแม่สอด พร้อมด้วย นายแพทย์สมยศกรินทราทัน รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด เยี่ยมชมการรับบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีคณะกรรมการกิ่งกาชาดและเจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทั้งนี้สภากาชาดไทยได้ออกรหัสสำหรับโครงการคือ 0J0414 โดยสมาชิกเครือข่ายและผู้บริจาคโลหิต สามารถแจ้งรหัสดังกล่าว แก่หน่วยรับบริจาคโลหิต เพื่อนับจำนวนยูนิต รวมเข้าโครงการบริจาคโลหิต 85,000 ยูนิตต่อไป